ครับพบกับผมป๋ามนคนเล่าเรื่อง มีเรื่องราวดีๆพร้อมแง่คิดมาฝากกันนะครับ ก็มีคำกล่าวที่ว่า ลูกเมีย เหมือนกางเกงใน จำเป็นต้องใส่แต่ไม่ต้องโชว์นะแต่ถ้าผู้หญิงพูดก็คงต้องบอกว่าเป็นสามีเป็นลูก ก็เปรียบเสมือนกางเกงใน จำเป็นต้องใส่แต่ไม่ต้องโชว์นะครับเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายจะพูดก็แค่สลับสามีจะเป็นเป็นเมีย อะไรประมาณนี้หรือภรรยานั่นเองนะครับ <coughs> หมายความว่าไงก็ เอางี้เดี๋ยวนะถ้าเกิดเราใส่กางเกงในไว้ข้างนอกเนี่ย <laughs> ถ้าเป็นที่อเมริกาก็อาจจะเหมือนซูเปอร์แมน <laughs> เป็นซูเปอร์แมน แต่ถ้าเป็นเมืองไทยก็เรียกว่าคนบ้า <laughs> คือใส่กางเกงในไว้ข้างนอกเนี่ยคือคนบ้านะครับ <laughs> เป็นแบบนั้น หมายความว่า มันมันไม่ต้องโชว์ไงบางอย่างบางทีผมสังเกตนะบางคนไปคุยนู่นคุยนี่เอาคุยว่าลูกชายลูกสาวไปเรียนที่นู่นที่นี่จบจากเมืองนอกอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย คือมันก็ไม่ต้องโชว์ขนาดนั้นก็ได้ <laughs> ไอ้คนที่โชว์เนี่ยผมก็มองว่าเขามีปมด้อยทางการศึกษาหรือเปล่าตัวเขาเองอะไรเงี้ยถึงต้องโชว์คนอื่นขึ้นมาเพื่อปิดปมด้อยตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือความคิดส่วนตัวนะอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้นะครับแต่จริงๆก็ไม่ต้องไปพูดไม่ต้องไปอะไรทางนั้นเหมือนตัวเราเองก็เหมือนกันนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องไปอวดศักดาว่าเป็น จบอย่างนั้นอย่างนี้ไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ อาศัยอยู่เมืองนอกท่านั้นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยจริงๆมันก็ไม่ต้องโชว์นะครับบางคนยิ่งกว่านั้นอีก <laughs> ไปอยู่เมืองนอกห้าหกปีกลับมาดัดจริตพูดไทยไม่ชัดโอ้โหอย่างนี้มันไม่ใช่นะครับมันเป็นเป็นไปไม่ได้หรอกครับ <laughs> พูดไทยมาทั้งชีวิตเลยไปอยู่เมืองนอกไม่กี่ปีกลับมาพูดไม่ชัดลิ้นแข็งอะไรงั้น <laughs> นะครับอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับก็ ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเหมือนกับ ฝรั่งอ่ะเวลาเขาทักทายเราเนี่ยเขาก็ how are you นะ I'm fine thank you อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป what's up <laughs> อย่างเงี้ย ก็พูดกันไปเรื่อยนะแต่สังเกตไหมก็ไม่พูดถึงลูกถึงเมียนะก็ไม่ถามอ่ะเฮ้ยลูกเป็นไงเมียเป็นไงอะไรเงี้ยไม่ค่อยพูดหรอก ผมมีเพื่อนเป็นคนจีนหลายคนนะก็ทักทายกันก็ไม่เคยพูดนะเขาก็มาหาผมมา ที่ออฟฟิศมาเยี่ยมเยียนกันบ่อยๆนะปีนึงมาหลายครั้งไม่เคยถามเลยนะ ลูกเมียเป็นยังไงผมไปหาเขาที่เมืองจีนก็ผมก็ไม่ถาม ไม่เคยถามเลยครับว่าลูกเมียอะไรเขาเป็นยังไงคือบางทีมันก็เป็นมารยาทนะ ไม่ต้องไปถามกันคนญี่ปุ่นก็ทักทายกันเขาก็ถามเรื่องดินฟ้าอากาศเขาไม่ถามหรอก ล้วงลึกไปถึงครอบครัวบางทีมันเป็นเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างงี้ไงแต่คนไทยชอบถาม <laughs> บางทีเจอผมเนี่ย เขาทักผมเอ้าเอ้ยมันตีสบายดีไหม ผมว่าสบายดีอ้าวแล้วลูกเมียผมก็สวนเลยนะโอ้โหก็ก็เจอผมก็คุยกับผมก็ได้ไม่ต้องไปถามลูกเมียผมหรอกอะไรเงี้ยบางทีผมก็พูดตรงๆอะไรเงี้ย <laughs> คือรู้สึกรำคาญว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ คุณไม่ต้องมาทักอะไรเงี้ย อันเนี้ยหรือเปล่าที่มันทำให้เป็นสาเหตุว่าคนไทยมันต้องโชว์อะไรเงี้ยก็คือเอาเกงในมาใส่ข้างนอกอ่ะ นะก็คือลูกเมียเหมือนเกงในอ่ะจำเป็นต้องใส่แต่ไม่ต้องโชว์ไม่ต้องเอามาโชว์ไม่ต้องมา อวดว่าลูก จบไอ้นู่นไอ้นี่ไปอยู่อังกฤษอยู่อเมริกาอยู่เยอรมันอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องโชว์ปล่อยให้เขารู้เองดีกว่ามันว้าวกว่านะ <laughs> ก็เหมือนเหมือนว่าเป็นอะไรเขาเรียกอะไรนะคือรู้จักเก็บความลับอะถ้าคนที่พูดออกมาบางที บางทีเราก็สังเกตว่าไอ้คนที่พูดอย่างนี้ออกมาเป็นคนที่เก็บความลับไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะ โอเคนะก็มา เล่าสู่กันฟังสนุกสนานอย่าไปคิดมากอย่าไปดราม่ามาด่าอะไรกัน <laughs> ไม่ใช่นะครับอันนี้ เป็นประสบการณ์เล่าให้ฟังเฉยๆนะครับว่ามันเป็นแบบนี้นะครับโอเคครับ